สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีหมอจูนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณจ๋า
โอ้โห หน้าคุ้นๆไหมคะท่านนี้นะคะ เคยมาไลฟ์กันไปแล้วนะคะสำหรับหมอจูนนะคะแพทย์หญิงศิริกุลของเรานะคะ
เคยมาไลฟ์แล้วค่ะ
เป็นอายุรแพทย์ค่ะ เฉพาะทางในเรื่องของสาขาอายุ โรคไตนะคะอายุรศาสตร์โรคไตด้วยนะคะ
อายุค่ะใช่อายุรแพทย์โรคไต
ประจำอยู่ที่แผนกอายุรกรรมโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานั่นเองค่ะ
ค่ะ
เรียกสั้นๆกันว่าหมอจูน เรียกยาวๆว่าหมอจูนคนสวย
อ้า ถูกใจ
ถูกใจใช่ไหมคะเลือกตามสบายเลยเนาะเรียกยาวๆก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ หมอจูนนะคะดีแล้ว
หมอจูนอ๋อโอเคค่ะ
ค่ะคุณจ๋าขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะวันนี้เลขสวยค่ะ
ค่ะ
เลข 11 11 ใช่ไหมคะ เลข 11 11 เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โห ตอนนี้นี่ช็อปกันแบบว่าซื้อกันแบบ เยอะมากเลย เพราะว่าวันนี้มีแต่ความคุ้มค่าและอีกอย่างหนึ่งค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่เขาเรียกว่ามีวันเบาหวานโลกด้วย วันที่ 14 นี้เองนะคะ อีก 3 วันก็จะเป็นวันเบาหวานโลกแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ ก่อนที่จะไปถึงวันเบาหวาน เราก็เลยมีความรู้ดีๆ เนาะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานมาฝากกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ พูดถึงโรคเบาหวาน โรคเบาหวานคืออะไรคะหมอจูน
เบาหวานคือโรคที่ร่างกายเราเนี่ยมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงต่อเนื่องนานๆมักจะเกิดจากความผิดปกติของกระบวนการที่
ค่ะ
ร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานได้ตามปกติ เมื่อน้ำตาลในเลือดเราสูงนานๆเข้าก็ส่งผลทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานผิดปกติไปค่ะ
โอ้แล้วโรคนี้เกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้างคะหมอจูนทานหวานอย่างเดียวเป็นไหมคะแบบชอบกินแต่ของหวานๆอย่างเดียวเป็นไหมเอ่ย
ถ้าสะสมเรื้อรังนานๆพอก็จะเป็นสาเหตุหนึ่ง
ค่ะ อา
แต่ว่าเบาหวานจริงๆมีหลายสาเหตุนะคะคุณจ๋า
ค่ะ อ๋อ
สาเหตุแรกที่
ค่ะ
พบในเด็กมาก มากกว่าผู้ใหญ่นะคะที่พบในเด็กตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะเบาหวานที่เกิดจากตั้งแต่เด็กๆเราเรียกว่าภาวะขาดอินซูลิน เนื่องจาก อาจจะตัวตับอ่อนเนี่ยมันมีเบต้าเซลล์ที่สร้างอินซูลินเนี่ยสร้างอินซูลินออกมาแล้วมีภาวะ ภูมิต้านทานร่างกายไปต่อต้านทำให้ตัวอินซูลินที่สร้างออกมาไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เมื่ออินซูลินทำงานไม่ได้ตามปกติ
อ๋อ
ระดับน้ำตาลในเลือดก็คงสูงอยู่นานๆเข้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งผลให้เกิดความผิดปกติของอวัยวะต่างๆ ก็เลยเกิดเบาหวาน ซึ่งมักจะเกิดตั้งแต่เด็กๆ อันนี้คือสาเหตุอันดับที่1ของเบาหวาน
ค่ะ
แบบที่2เป็นแบบที่พบมากที่สุดคือ 95% ของคนเป็นเบาหวานเนี่ย เราเรียกว่าชนิดที่เกิดจากการดื้ออินซูลิน แบบแรกขาดอินซูลิน แบบที่2 ดื้อ
อันแรกค่ะอันที่สองดื้อ
ค่ะ อันนี้กลุ่มนี้
นะคะ
95% แล้วก็เกิดในผู้ใหญ่มากกว่าเด็ก
ค่ะ
ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับภาวะ อ้วนลงพุงหรือว่าภาษาเราก็คือ metabolic syndrome เนาะ
อืม ค่ะ
คือร่างกายมีระดับฮอร์โมนบางอย่างที่ผิดปกติต่อเนื่องนานๆจากภาวะอ้วนจนส่งผลทำให้ ระดับอินซูลินทำงานได้ไม่เต็มที่และเกิดน้ำตาลสูง
ค่ะ
นอกจากนั้นภาวะ ดื้ออินซูลินนอกจากเกิดจากการอ้วนแล้วยังเกิดกับ คนที่เขาเรียก hypoactivity คือ
เป็นยังไงคะ
คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายที่ทำงานอยู่กับโต๊ะทำงานที่นั่งอยู่นานๆทั้งวัน
อ๋อ โอ้เหล่าออฟฟิศนั่นเอง
มีการใช้พลังงาน มีการใช้พลังงานน้อยเกินไป
นะคะ ค่ะ
หรือกลุ่มที่เกิดจาก ประวัติในครอบครัว family history ก็คือมีประวัติอาจจะคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานก็เกิดความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานชนิดที่ดื้ออินซูลิน
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังจะมีสาเหตุของเบาหวานที่เกิดจากการตั้งครรภ์ ไม่ได้เกิดกับการตั้งครรภ์ทุกคนนะคะบางคนที่หญิงตั้งครรภ์บางคนเนี่ย ระดับฮอร์โมนบางอย่างมากเกินไปแล้วไปต่อต้านการทำงานของอินซูลิน
อืม
ซึ่งกลุ่มนี้บางคนพอคลอดลูกแล้ว
ค่ะ
ระดับฮอร์โมนกลับสู่ภาวะปกติบางคนก็หายเป็นปกติได้
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นสาเหตุของเบาหวานยังมีอีกเยอะเยอะแยะมากมาย
ค่ะ เยอะแยะเลยใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใช่ค่ะอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องตับอ่อนอักเสบโรคของตับอ่อนหรือการใช้ยาบางอย่างที่ไปมีผลกับตับอ่อนหรือฮอร์โมนบางอย่างได้อีกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ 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 ซึ่งแบบหมายความว่าจุดเริ่มแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้มาป่วยด้วยโรคเบาหวานอาจจะป่วยด้วยโรคอื่นมาก่อน
อื่นๆค่ะ
แล้วทำให้สืบเนื่องมาเป็นเบาหวานอย่างงี้ถูกต้องไหมคะหมอจูนอ๋อนะคะ
ก็มีเหมือนกันค่ะมีหลายอย่างค่ะ แต่ 95% เกิดจาก ภาวะพวกกลุ่มอ้วนกลุ่ม hypoactivity แล้วก็กลุ่มประวัติในครอบครัว
โอ้โฮอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะพอพูดถึงเบาหวานในครอบครัวนี้หมายถึงพันธุกรรมด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ มีส่วนจากพันธุกรรมแต่ไม่ได้หมายความว่าครอบครัวเดียวกันทุกคนจะต้องเป็นเบาหวานตาม
ค่ะ
ก็คือปัจจัยหนึ่งมีจากผลจากพันธุกรรมจริงแต่ส่วนสำคัญก็ขึ้นอยู่กับตัวของคนไข้คนนั้นเลือกรับประทานอาหารควบคุมน้ำหนักหรือมีการออกกำลังกายคือไม่
ค่ะ
hypoactivity ใช้พลังงานที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะลดความเสี่ยงแม้เขามีประวัติในครอบครัว
อ๋อเคยได้ยินมาว่าที่บอกว่าคนอยู่ครอบครัวเดียวกันแล้วมีความเสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวานเพราะว่าเราทานอาหารเหมือนกัน
ส่วนนี้ก็สำคัญค่ะส่วนนี้สำคัญ
ใช่ไหมคะอ๋อ อานะคะ โอเคค่ะทักทายนะคะทุกๆท่านที่เข้ามาเดี๋ยวจะมีของรางวัลแจกจากหมอจูนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมีคำถามก็ ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
วันนี้ของแจกพรีเมียมนะจะบอก
<laughs> น่ารักน่ารักนะคะเป็นกระเป๋าวี
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
โอเค ค่ะงั้นต่อกันเลยนะคะแล้วเราจะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องกลุ่มเสี่ยงไปแล้วนะคะเราเมื่อเป็นโรคเบาหวานแล้วค่ะจะ ทราบได้ยังไงคะว่าโรคนี้เนี่ยจะส่งผลต่อโรคแทรกซ้อนหรือกระทบกับเขาเรียกว่าอวัยวะต่างๆตามที่เราเคยท่องกันมาค่ะหมอจูนเป็นแบบเหมือนคำขวัญเลยนะว่าเนี่ยถ้าเป็นเบาหวานแล้วนะเดี๋ยวจะเป็นโรคแทรกซ้อนหรือว่ากระทบกับอวัยวะอื่นๆพวกตาไตหัวใจสมองอันนี้จริงไหมคะ
จริงค่ะ คือเราต้องแยกก่อนว่าภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานเนี่ยมันมีแบบฉับพลันเป็นแบบเร็วๆ
ค่ะ ค่ะ
กับเป็นผลต่อเนื่องจากการสะสมของน้ำตาลสูงเป็นนานๆนานๆหรือแบบเรื้อรัง
ค่ะ
ถ้าแบบเร็วๆก็คือน้ำตาลสูงมากๆบางทีคนไข้ก็จะมีอาการเหมือนเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนบางทีหมดสติได้
ค่ะ อ๋
อันนี้คือเป็นแบบ เกิดขึ้นฉับพลัน ในกรณีที่น้ำตาล
ค่ะ
สูงต่อเนื่องนานๆเข้า มันเหมือนกับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเราเนี่ยมีระดับน้ำตาลที่สูงก็คือนานเข้านานเข้าเส้นเลือดที่เคยมีความยืดหยุ่นสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กลายเป็นเสียความยืดหยุ่นไปกลายเป็นหลอดเลือดที่แข็งตัวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเรานำผลไม้บางอย่างไปแช่ในน้ำเชื่อมกลายเป็นแช่อิ่มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผลไม้นั้นก็จะแข็งและกรอบมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เส้นเลือดเราก็ลักษณะเดียวกันคือถ้า มีระดับน้ำตาลที่อยู่ในเส้นเลือดนั้นๆ
อืม ค่ะ
สูงนานๆเข้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอวัยวะที่เส้นเลือดนั้นโฟลไปเลี้ยงเนี่ยก็ย่อมมีผลกระทบจาก การเปลี่ยนของเส้นเลือดเช่น
ค่ะ
ถ้าไปที่ตา
ค่ะ
ก็จะมีเบาหวานขึ้นตาแล้วก็ตามัวหรือจนกระทั่งตาบอดได้
อาค่ะได้ยินบ่อย ใช่ค่ะ
ถ้าไปที่ไตก็จะมีตัวบวมปัสสาวะมีฟองมากกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไตวายได้ล้างไตได้
อา
ไปที่มีปัญหาที่หลอดเลือดสมองก็อัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
มีปัญหาที่หัวใจก็หัวใจวาย
หัวใจ อาโอ้โฮนะคะเพราะฉะนั้นมีแต่อวัยวะสำคัญทั้งนั้นเลยอะพอพูดถึงไตเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวย้อนไปหน่อยแล้วกันคุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคไตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ของคุณหมอที่มาก็คือมีทั้งประเภทแบบไหนบ้างคะที่เป็นเกี่ยวกับไตและเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะรุนแรงยังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ คือสาเหตุของไตเสื่อมชนิดเรื้อรังไตเสื่อมมีแบบฉับพลันกับแบบเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่ไตเสื่อมชนิดเรื้อรัง
ค่ะ
จนกระทั่ง ส่งผลทำให้ต้อง ได้ล้างไต
ค่ะ
สาเหตุอันดับต้นๆหรืออันดับหนึ่งของคนไทยและทั่วโลกมันคือความดันสูงกับเบาหวานเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีโรคเรื้อรังอวัยวะต่างๆเรา control การฟังก์ชันของการทำงานได้ดี
ค่ะ
โรค เบาหวานก็จะไม่ทำให้ไตเสื่อมแล้วก็ไม่เกิด
อืม
ปัญหาของการล้างไตเพราะฉะนั้นตัดตั้งแต่ต้นก็คือไม่อยากไตวายไม่อยากไตเสื่อมก็ต้องไม่ควรเป็นเบาหวาน
คนไข้ของคุณหมอเยอะไหมคะที่เป็นประเภทอย่างงี้
อ๋อเมื่อกี้คุณจ๋าถามว่าเยอะไหมเยอะในสัดส่วน
เยอะเลยเนาะอ้อ
ค่อนข้างถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือต้นๆก็คือความดันกับเบาหวานค่ะ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเนาะใช่ไหมคะคุณหมอจูน
ค่ะใช่ค่ะ ซึ่งแบบนี้มันป้องกันโดยการตรวจสอบระดับน้ำตาลของตัวเองเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะ
สุข อ๋อ ค่ะ
ถ้ารู้แต่เนิ่นๆก็คือยังไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นเบาหวานแค่รู้ว่าน้ำตาลเริ่มสูงเรารีบควบคุมบางทีมัน จะได้รีบป้องกัน
น้ำตาลสูงน้ำตาลสูงน้ำตาลปกติ เราจะวัดกันยังไงอะคะ
ส่วนใหญ่เราวัดจากระดับเลือดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ
ค่ะการเจาะปลายนิ้วอย่างเดียวเนี่ยเพียงพอไหมคะ หรือควรจะวัดน้ำตาลสะสม
ถ้า เกณฑ์ที่จะพิจารณาถึง
ค่ะ
พยากรณ์ว่าต่อไปจะเกิดปัญหาหรือเปล่าเราดูที่น้ำตาลสะสมมากกว่าแต่ถ้าจะ
ค่ะ อ๋อ
เหมือนกับแค่ดูว่าระดับน้ำตาลวันนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะดูอาการบางอย่างคร่าวๆเราใช้การดูน้ำตาลปลายนิ้วหรือน้ำตาลเฉยๆได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ หมายถึงคนไข้ที่แบบเป็นโรคเบาหวานแล้วอะเนาะก็สามารถแบบต้องควรตรวจน้ำตาลปลายนิ้วอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่แบบตรวจเป็นประจำ
ค่ะ ในกรณีบางครั้งเราใช้การตรวจน้ำตาลปลายนิ้วเพื่อปรับอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นอันตรายไม่ใช่สิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นผลต่อเนื่องระยะยาวได้เหมือนกันใช้ช่วยได้เล็กๆเขาเรียก
อ๋อ
screening
ค่ะ
แต่หากเราต้องการข้อมูลในเชิงของว่าจะพยากรณ์ให้คนไข้คนนี้ว่า จะเกิดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจโรคไตวายหรือเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่าส่วนใหญ่เราจะประเมินกันที่น้ำตาลสะสมมากกว่าไม่ใช่น้ำตาลปลายนิ้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะตรวจน้ำตาลสะสมก็คือต้องเข้ามาเช็กสุขภาพ
อ๋อใช่ค่ะมันต้องเจาะจากเลือดใช่ค่ะอันนี้มันต้องเจาะจากเลือด
ถูกต้องไหมคะ อานะคะเพราะฉะนั้นอะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีในเรื่องของโปรแกรมด้วยนะคะโปรแกรมตรวจสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้เลย11.11นะคะคือจริงๆอะเราเขาเรียกว่าอะไรอะเราเปิดโปรแกรมเนี้ยกันมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะคุณหมอนั่นก็คือโปรแกรมการตรวจสุขภาพเรียกกันง่ายเรียกกันสั้นๆอะเนาะว่าเหมือนแบบเป็นการเช็กสุขภาพแบบบุฟเฟต์แต่จริงๆชื่อโปรแกรมชื่อว่า All You Can Check
อ๋อ you can check
นะคะใช่ซึ่งขายดีมากแล้วก็วันนี้เนี่ย เขาเรียกว่ามีคนจองเข้ามาเยอะมากเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้เราลดให้อีก 11%ด้วยค่ะหมอจูน
อ๋อ ค่อนข้างครบนะคะดูจากแลบ
โปรแกรมค่อนข้างครบเลยใช่ไหมคะ
ถ้ามอง ถ้าเราดูแบบถ้าจากการตรวจคนไข้ทุกวันทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ตัวแลบเนี่ยถ้าแยกเช็คเนี่ย
ค่ะ
เกินกับ ค่ามูลค่าที่เขาทำโปรโมชั่นขึ้นมาเยอะมาก
โอ้โฮ
คือถ้าเช็คในโปรแกรมในคุ้มใช่ค่ะ
คือ คุ้ม คุ้มมากนะคะพอเช็คแล้วถ้าหากว่าเอ๊ะเราเจอในเรื่องของความผิดปกติอื่นๆใช่ไหมคะก็สามารถที่จะพบแพทย์นะคะพบคุณหมอจูนพบคุณหมออายุรกรรมหรือแผนกอื่นๆเนาะโดยที่ว่าก็คือมี
ใช่ใช่
ผลของค่า lab อะไรก็คืออยู่ในค่าใช้จ่ายของโปรแกรมการตรวจสุขภาพนี้หมดแล้วนะคะอาจจะเสียเพิ่มเติมในเรื่องของแค่ค่าแพทย์ consult ค่าที่ปรึกษาเท่านั้นเองนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะได้ยานะคะได้รับยากลับไปทานเพื่อปรับต่างๆอะนะคะคุณหมอก็จะจ่ายเพิ่มแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าโปรแกรมเมื่อกี้การเช็คสุขภาพเนี่ยค่อนข้างคุ้มแล้วก็ใช้ได้ถึง365วันด้วยค่ะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยละกันนะคะมีคนเข้ามาทักทายนะคะขอบคุณครับที่ให้ความรู้มีคนชมด้วยค่ะแพทย์สวยนะคะโอ้โห
ตอนนี้ต้องได้รางวัลละ
คนนี้ต้องได้รางวัลเลยเหรอ
เช็คชื่อ
โอ้เป็นการแค่คือแค่เม้นแค่นี้คือได้รางวัลแล้วนะ
ได้แล้วค่ะอันไหนดี
โอเคเป็นโรคเบาหวานโรคความดันไขมันสูงในไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรงคุณบุญรัตน์ภูเมืองอันนี้คุณหมออยากจะบอกอะไรเขาไหมเอ่ยคนนี้เป็นบอกว่าเป็นโรคเบาหวานแล้วก็มีโรคความดันไขมันด้วยนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยคืออันนี้ค่อนข้างที่จะร้ายแรงขนาดไหนเอ่ย
ต้องดูว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงจากตัวเบาหวานหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากมีภาวะของฮอร์โมนบางอย่างผิดปกติร่วมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามีโรคประจำตัวหลายอย่างถ้าเราสามารถ
อืม ค่ะ
control ทุกๆอย่างให้มันอยู่ในเกณฑ์เหมาะสมก็อย่าเพิ่งใจเสียไปอาจจะไม่ได้เกิดโรคไตวายอย่างที่หมอบอกว่าจะเกิดก็ได้ถ้าเราคุมได้ดีมันก็ยื้อระยะเวลาให้อวัยวะต่างๆเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ฟังก์ชันได้ปกติไปนานๆได้เหมือนกัน
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องมีการ มอนิเตอร์ดูระดับว่าเราสามารถควบคุมด้วยยาที่เราใช้อยู่ประจำเนี่ยมันพอดีหรือเปล่า บางคนไข้เนี่ยใช้ยาแล้วก็ไม่มีการมาเจาะเลือดไม่มีการมอนิเตอร์หรือตรวจพบ
ค่ะ ค่ะ
มาพบแพทย์เพื่อตรวจเพื่อประเมินความเสี่ยงใดๆเลยเป็นปีๆพอกลับมาอีกทีนึงก็มาพบว่าตัวเองเกิดปัญหาแล้วแล้วมันก็แก้ไขบางอย่างกลับมาจุดเดิมไม่ได้ เนี่ยคือเกิดจากความประมาทถ้าเราเป็นคนไข้ที่รู้ตัวเองว่าเรามีโรคเรื้อรังอยู่แล้วเราพยายามควบคุมทั้งอาหารออกกำลังกาย แล้วก็มาติดตามดูผลเลือดเป็นระยะเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
อืมนะคะโอเคเลยนะคะสำหรับคุณบุญรัตน์นะคะมีคนไข้ของคุณหมอนะคะอ๋อนี่อ๋อคุณบุญรัตน์ขอถามต่อนะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยรอสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะอยากสอบถามเรื่องทาลัสซีเมียค่ะตรวจเลือดได้ที่ไหน
ทาลัสซีเมียตรวจ
ใช่
หมายถึงว่าจะเป็นตรวจสุขภาพ ตรวจก่อนแต่งก็มีโปรแกรมทาลัสซีเมีย
อ๋อ
แต่ถ้า จะมาตรวจถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือตรวจที่แผนกอายุรกรรม เราก็จะมีการเช็คดูว่าเป็นทาลัสซีเมีย
ค่ะ
type ไหนอัลฟาเบต้ามีความรุนแรงขนาดไหนมีอวัยวะต่างๆผิดปกติร่วมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีอายุรแพทย์และก็มีอายุรแพทย์ด้านเกี่ยวกับโรคเลือด ร่วมด้วย
อืมนะคะการตรวจทาลัสซีเมียก็คือจะเป็นการเหมือนกันการเช็คเนาะไม่ใช่การรักษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวให้แอดมินให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคุณบุญรัตน์นะคะโอเคค่ะมีคุณยุ้ยนะคะไปตรวจมาแล้วค่ะที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาน้ำตาล เลขที่ออกนะคะ
ค่ะ
130ค่ะหมอบอกไม่ถึงการเป็นโรคเบาหวานค่ะแต่มีสิทธิ์เป็นในอนาคตไหมคะ
เป็น อ๋อ
หรือว่าแรกเริ่มเอ่ย
น้ำตาล จริงๆเราจะต้องดู 2อย่างที่บอกว่ามีน้ำตาลสะสมกับน้ำตาลที่งดน้ำงดอาหารมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้า130นี่งดน้ำงดอาหารได้ในเวลาที่เหมาะสมคือประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่า impaired fasting แล้วก็คือ เกิน126เราเรียกเบาหวานแล้วแต่ว่ายังไม่เกิน140ยังไม่ต้องทานยา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะบอกว่า 130ยังไม่เป็นเบาหวานอาจจะข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อน
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
ยกเว้นว่าเขามีข้อมูลว่าน้ำตาลสะสมเขาไม่ถึง
อา อ๋อ มันจะมี
5.7 หรือ
อ๋อ ต้องดูตรงนั้นอีกนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ควบคุมให้ลงมาจะดีที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะมีคำถามอื่นเพิ่มเติมก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ โรคเบาหวานของเรานะคะ ซึ่งบอกเลยเนาะอย่างที่คุณหมอบอกไปว่ากระทบตาไตหัวใจสมองการที่บอกว่าเอ๊ะเป็นโรคเบาหวานชื่อก็แบบหวานๆไม่น่าร้ายแรงหรอกแต่จริงๆมันร้ายแรงเนาะคุณหมอ
บางทีหน้าหวานๆก็ร้ายนะคะ
อา หน้าหวานๆตายแล้วว้ายตายแล้วไม่ใช่แค่โรคเบาหวานแค่คนหน้าหวานก็ร้ายเหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> นี่นะคะขึ้นแล้วจอด้านหลังของเรานะคะถ้าเห็นโลโก้แบบนี้
ได้ ได้ได้ได้ค่ะได้ได้ได้
All Your Can Check นะคะก็สามารถที่จะ ซื้อกันได้นะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นที่ให้ส่วนลดมากถึง 11% ค่ะ คือปกติก็ถูกอยู่แล้วแบบที่คุณหมอบอกเลยว่าคุ้มมากอยู่แล้วผู้ชาย 15,900 บาทนะคะ อันนี้ลดไปอีก 11% ประมาณน่าจะสักประมาณ 1,500 อันนี้คิดเลขแบบเร็วๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าของผู้หญิงค่ะอยู่ที่ 17,900 บาท บางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงแพงกว่าผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเรามีรายการตรวจที่เป็นมะเร็งครบเลยค่ะ
เต้านมปากมดลูก
พวกมันใช่มะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่นะคะ ก็เลย ราคาเนี่ยอาจจะแพงกว่านิดนึงนะคะ แต่พอได้ส่วนลดแล้ววันนี้ก็คุ้มมากกว่าเดิมอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้าช่วงไลฟ์นะคะ แอบเห็นในเรื่องของการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้อง การตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนส่วนล่าง มันสัมพันธ์กับโรคเบาหวานยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
คือเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
มันสัมพันธ์กับตับอ่อน
ค่ะ
การอัลตราซาวด์คืออาจจะเห็นลักษณะของความผิดปกติบางอย่างของตับอ่อนได้ เช่นนิ่วที่ตับอ่อน
ค่ะ ค่ะ
ในลักษณะที่จะต้องไปตรวจเพิ่มว่า
ค่ะ
มีหรือเปล่าได้ แล้วก็สามารถประเมินว่า หากเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย อวัยวะต่างๆที่อยู่ในช่องท้องยังมีความปกติหรือขนาดยังดีอยู่หรือเปล่า หนึ่งในนั้นก็คือประเมินการระดับขนาดของไต
ค่ะ
จากอัลตราซาวด์เนี่ยก็สามารถดูได้
อ๋อ ค่ะ
ก็คืออย่างน้อยยังไงก็ได้ประโยชน์
อ๋อนี่เลยใช่ไหมคะ
อัลตราซาวด์นี่ยังไงก็ได้ประโยชน์
อ๋อ
อันนี้คือถือว่าราคาถูกมาก
โอ้โฮอาจารย์
ปกตินี่ตอนที่คี
ลดมากกว่า 50% อีกค่ะ
คนไข้ทั่วไปที่ไม่ได้ลดราคาคือประมาณ 3,000
ใช่ใช่ค่ะ นะคะ อันนี้ถือว่าถูกมากแล้วก็เลขสวยด้วยนะคะ แค่ 1,000
โอ้ลดเยอะนะคะ
นิดๆ ใช่ค่ะ ก็ได้ตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนส่วนล่างแล้ว
ลด1 ใน 3
ลดเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันเดียวเท่านั้นค่ะ พอหลังจากเที่ยงคืนวันนี้ไปคือไม่ได้แล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่า คุณผู้ชมนะคะที่สนใจที่อยากเข้ามาตรวจอัลตราซาวด์นะคะ ช่องท้องส่วนบนส่วนล่างก็กดคลิกๆซื้อกันได้เลยนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางแอดมินของเพจโรงพยาบาลพญาไทศรีราชากันก่อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ
คือมันต้องงดน้ำงดอาหาร คุณจ๋าหมายความว่า
ต้องงดด้วยใช่ไหม
เขาซื้อวันนี้เขามาทำวันหลังได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะมาทำวันหลังได้เนาะจองคิวกันเข้ามาได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นะคะ
อัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนส่วนล่างต้องงดน้ำงดอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างน้อย4 ชั่วโมง
นะคะ แล้วก็นี่มีโปรแกรมตรวจสุขภาพ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นโปรแกรมเล็กนะคะตรวจนิด
อืม
ตรวจ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมเหมือนโปรแกรม All You Can Check นะคะ ก็จะมี ตัวเริ่มต้นให้
อันนั้นคุ้มกว่าเนาะหมายถึงว่าถ้าปีนี้ยังไม่ตรวจอันนั้นคุ้มกว่า
คุ้มมาก คุณใช่ค่ะ แล้วตัวนั้นน่ะ All You Can Check คือสามารถเขาเรียกว่าตรวจได้ 365 วัน
คือซื้อวันนี้
ก็คือว่าซื้อวันนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้คุณหมอมาตรวจสมมตินะ
อ่ะ
สมมติพรุ่งนี้จ๋ามาตรวจปุ๊บ จะมาตรวจไปแล้ว แล้วคราวนี้ผลตรวจสุขภาพโอเคปกติ มันเท่ากับว่าจะได้ check up ของปี 64 เลยนะ เพราะว่ามันจะถึงปี
อ่า
64 แล้วไงคะ
อ่า
มันเหมือนครอบคลุมไปเลย แล้วพอสมมุติว่า เอ๊ะ จะปกติจะไม่ต้องมาหาหมอ ไม่ต้องมาพบแพทย์ consult ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพิ่มเติม ช่วงปลายปี 64 ช่วงก่อนที่จะหมด จ๋าก็มาเช็คอีกนะเท่ากับว่า
อ๋อ
เราอะได้ check up แบบชุดใหญ่โปรแกรมใหญ่อะค่ะคุณหมอ
อ่า
แล้วอันนี้มันครอบคลุมไปถึงปี 65 ถูกต้องไหมคะ
อ๋อ
มันเหมือนได้ 2 ปีเลยอะเหมือนได้ check up 2 ปี
ค่ะ
แต่ว่าในราคาพิเศษและคุ้มมากนะคะ นี่เลย
อืม
บอกเลยว่าถ้าพลาดไปแล้วจะไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับโปรแกรมแบบนี้ แล้วก็พิเศษสุดเลยค่ะคุณหมอจูนก็คือว่าซื้อ100
ค่ะ ค่ะ
ท่านแรกนะคะ เราจะให้คูปองค่ะเป็น gift voucher มูลค่า 20,000 บาทนะคะ
อืมเหมาะมูลค่ามากกว่าที่ซื้อ
<laughs> มากกว่าที่ซื้ออีกใช่ไหม
อ่า
คูปองมูลค่า 20,000 บาทอันเนี้ยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นคูปองห้องพักนะคะของโรงพยาบาลเนี่ยใบละ 5,000 3 ใบ อันนี้ก็ 15,000 แล้ว แล้วก็ยังมีคูปองอื่นๆอีกนะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของทางการแพทย์ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของเขาเรียกว่า ร้านค้าหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่เราดิวกันเอาไว้นะคะ ก็มามอบให้กับคุณลูกค้าในโอกาสพิเศษ 100 ท่านแรกเท่านั้น บางท่านบอกว่ารอพี่ก่อนได้ไหมลูกค้าบางท่านค่ะหมอจูนโทรเข้ามาบอกรอก่อนได้ไหมถ้าใกล้ๆครบ100แล้วถ้าพี่ลืมซื้อให้รีบโทรมาบอกเพราะว่าอยากได้
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีคนจะโอนตังค์
ใช่
ให้ซื้อให้ใช่ไหมคะ
<laughs> เมื่อสักครู่บอกว่าลูกค้าจะซื้อแล้วบอกเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะไลฟ์จบแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้นะคะเดี๋ยวไปดูให้
อันนี้เรื่องจริง
นะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปทำดำเนินรายการให้
ค่ะ
นะคะอ้าวมีถามกันเข้ามานะคะ โปรแกรม111ไม่ใช่ All You Can Check นะคะ
ไม่ใช่
All You Can Check จะเป็นโปรแกรมใหญ่นะคะเดี๋ยว111ตรวจอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ทางแอดมินส่งรายละเอียดไปให้นะคะคุณจิรพงศ์นะคะ เป็นโปรแกรม check up เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวให้ทางแอดมินส่งรายละเอียดให้ด้วยค่ะ โอเคแล้วก็นอกจากนี้ เรายังมีโปรแกรมอะไรเอ่ยอีกที่ว่าลด 11% อีกใช่ไหมคะ
ใช่ เขาเขียนบอก
หมายถึงตัวไหนคะ
หมายถึง all you can check
All You Can Check ลด 11% ค่ะใช่นะคะพี่พูดไปแล้วเนาะว่า
ใช่
All You Can Check ลด 11% ตั้งแต่โปรแกรมแรกไงคะผู้ชายลดไปประมาณ 1,500 ผู้หญิงลดไปประมาณ 1,700 นะคะประมาณนี้มีเศษนิดหน่อยนะคะ
อ่า
โอเคลดตั้งแต่โปรแกรมแรกเราก็ยังได้คูปอง
ได้คูปองด้วย
gift voucher มูลค่า
โปรโมชั่นแล้วก็ยังลดไปอีก
20,000บาท ใช่สำหรับ100ท่านแรกด้วยค่ะ
เหมือนจะเลือกนะคะเลือกว่าจะเป็นส่วนลดหรือว่าจะเอาเป็น gift voucher
อ๋อให้เลือก
อ๋อ
มันจะมีใช่คุณลูกค้าต้องเลือกในช่องทางออนไลน์จะมีให้คลิกอะค่ะว่าจะเลือกเป็นส่วนลดหรือว่าจะเอาเป็นคูปอง
ใช่ไหมโอเค อ๋อ ใช่เพราะว่าอันเนี้ยต้องซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแคปหน้าจอเข้ามาถามแอดมินได้นะคะแต่ต้องซื้อภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ
เท่านั้นใช่ค่ะ
ต้องวันนี้
โอเคแล้วก็นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกเอ่ยสำหรับดีลดีๆของเรากับ 11.11 นะคะขึ้นมาได้เลยค่ะ
มีความงามนะคะ
ระหว่างนี้นะคะถ้า
ใช่ ขึ้นมาเลยพี่
คุณผู้ชม สนใจที่จะถามเรื่องโรคเบาหวานก็ถามเข้ามาได้นะคะนี่มีเรื่องความงามด้วยค่ะ
ไล่ขึ้นมาเลยนะ
อ๋อแผนกสกิน
หมอจูน ใช่ค่ะมีการเติมออกซิเจนให้ผิวนะคะด้วยออกซี่โอเอซิสนะคะ2ครั้งตกครั้งละประมาณ500เองเนาะอันนี้คุ้มมาก
เปลี่ยนจ้า
นะคะ มาได้เรื่อยๆเลยอันนี้นะคะแล้วก็มีโปรแกรมอื่นๆอีกนะคะทรีทเมนต์นะคะที่ราคาเดียวเลยนะคะราคา111เท่านั้นเองนะคะจำได้ง่ายๆเลยค่ะ
ก็ครั้งละประมาณ550
ใช่ค่ะหมอจูนนอกจากแบบว่าบางคนแบบมาตรวจ
550
เปลี่ยนตัวจ้า
สุขภาพหรือว่ามารักษาแล้วนะคะมาพบคุณหมอแล้วอยากที่จะได้ในเรื่องของความสวยความงามก็นี่เลยนะคะ
อันนี้คุ้มมาก 5 ครั้งนะคะ
ซื้อได้เลยนะคะ
อันนี้ตั้ง5ครั้งตกครั้งละ
<laughs> คุ้มมาก
100กว่าบาทนะใช่ไหม
นะคะใช่ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีโปรแกรม อื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพโปรแกรมความงามนะคะก็เข้ามาดูกันได้เลยค่ะที่
รันต่อเลยจ้า
Facebook ของพญาไทศรีราชาคลิกไปได้เลยนะคะคลิกซื้อได้เลยวันนี้วันเดียวนะคะแล้วก็ย้ำด้วยสำหรับโปรแกรมใหญ่ของเราที่คุณหมอจูนบอกว่าคุ้มมากเลยนั่นก็คือ
รันไปเรื่อยๆ
All You Can Check นั่นเอง
เปลี่ยนเลยพี่
นะคะที่ดูแล้วดูรายการตรวจแล้วตรวจได้แบบครบคุ้มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ลงเลยจ้า
คุณหมอจูนมีอะไรที่อยากจะฝากถึงกับคนอื่นๆกับคุณผู้ชมบ้างเอ่ยสำหรับในเรื่องของการดูแลตัวเองสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่
ลงเลยพี่
ไม่เป็นเบาหวานแล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นเบาหวานด้วยต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ คนไข้กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่มีอาการแล้วก็มาตรวจแล้วเจอว่าเป็นเบาหวานอาการที่ว่านี้ก็คือปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำมากกว่าปกติแล้วก็ปัสสาวะออกเยอะมากกว่าปกติ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วบางครั้งก็จะมีน้ำหนักลดมากกว่าปกติกลุ่มนี้มีอาการแล้วก็มาตรวจเจอ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่เจอมากๆเจอบ่อยๆเขาไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ค่ะ
เขาเพียงแต่ตรวจสุขภาพประจำปีเท่านั้นแล้วก็ไปเจอว่าเป็นเบาหวาน
อ๋อ
กลุ่มนี้พบมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งหมายความว่าหากเราไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรเลย
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเราปกตินะคะ
คำคมแล้ววันนี้
เราต้องตรวจสุขภาพ
<laughs>
หมอกับคุณจ๋าหรือว่าคนในโรงพยาบาล
ค่ะ
ตรวจทุกปีอย่างน้อยๆอย่างน้อยปีละครั้งถ้าพบอะไรสงสัยผิดปกติก็จะตรวจซ้ำนั้นในเรื่องนั้นบ่อยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาทค่ะ
อืมสั้นๆเลยก็คือต้องไม่ประมาทในการดูแลสุขภาพนะคะ การที่เราดูว่าเอ๊ะเราก็แข็งแรงกินได้อันนี้อะไรอย่างงี้ก็คือไม่ใช่ว่าเราจะไม่ภายในเราจะไม่ป่วยใช่ไหมคะคุณหมอโอเคเพราะฉะนั้นก็คุณหมอจูนก็อยากฝากให้มาตรวจสุขภาพกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ มีคำถามอะไรกันไหมเอ่ยถ้าไม่มีขออนุญาตแจกของรางวัลแล้วกันนะคะ พอดีว่ามีคน ถามกันเข้ามานะคะแต่ว่าอันที่ชอบก็คือจะเป็น2ท่านนะคะที่ถามกันเข้ามาในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะนอกนั้นก็มาเม้นคุณหมอสวยเดี๋ยวคุณหมอจูนไปให้รางวัลห
ขอได้
ลังจบไลฟ์
DM มานะคะ DM
<laughs> เดี๋ยว DM มาหาคุณหมอ นะคะเสร็จมาหาคุณหมอแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคนที่ได้รางวัลนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็จะเป็นคุณบุญรัตน์กับคุณยุ้ยนะคะ นี่เลยของรางวัลเป็นอันนี้นะคะอ๋อไม่ถึง
ผ้าปิดตา
<laughs> ผ้าปิดตาอีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะที่คาดเอว
ไม่ใช่ เป็นที่คาดเอวนะคะเพราะว่าคุณหมอจูนบอกว่าจะได้เอาไปไว้วิ่งไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ไปออกกำลังกายใช่ค่ะ เราต้องไม่ hyperactivity
ถูกต้องนะอันนี้ก็ไว้ใส่ของได้เนาะใส่พวกโทรศัพท์มือถือใส่กุญแจรถอะไรอย่างนี้นะคะนี่นะคะสีสวยเนาะคุณหมอ
ถูกต้อง สีสวยค่ะ
ใช่นะคะสีชมพู
อันนี้ต้องเป็นคุณผู้หญิงเนาะ
อันนี้ต้องเป็นคุณผู้หญิงนะคะเดี๋ยวมอบให้นะคะคุณบุญรัตน์กับคุณยุ้ยนะคะเดี๋ยวไงติดต่อทางแอดมินเพจพญาไทศรีราชาเข้ามานะคะนี่คุณหมอมอบให้นะ
ได้ค่ะคุณยุ้ยมอบ
มอบให้ทางนี้แล้วกัน
ผ่านคุณจ๋า
นะคะ
คุณจ๋าไปให้
<laughs> โอเคค่ะหรือว่าถ้าสำหรับท่านอื่นๆที่มีคำถามเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพหรือว่าคำถามเกี่ยวกับโรคเบาหวานโรคไต
ไต
นะคะก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมหลังจากจบไลฟ์นี้กันได้นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจ๋าจะนำคำถามเนี่ยไปให้หมอจูนตอบให้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณหมอจูนของเรามีเพจด้วยเพจ
ได้
Facebook นะคะ
ซึ่งไม่มีคอนเทนต์
ไปติดตามกันไว้หน่อยละกันนะคะเรื่องไตง่ายๆกับหมอจูนนะคะ
ค่ะ
ไปกดถูกใจกันไว้นะคะเผื่อคุณหมอจะได้มีเรื่องราวดีๆมาแชร์กันเนาะในเรื่องอันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณหมอออกตรวจวันไหนบ้าง
ขอบคุณ
คุณหมอตรวจวันไหนบ้างค
คะ
อ๋อโอเค
ะ
เวลาวันออกตรวจจะเป็นวันอาทิตย์ถึงวันพุธค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ วันที่ออกนานนานตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลยจะมีอาทิตย์กับอังคาร แต่วันจันทร์กับวันพุธจะเป็นออกเช้าถึงประมาณ5 โมงเย็นนะคะ
โอเคแล้วก็หยุดวันพฤหัสกับวันเสาร์นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะศุกร์ ค่ะพฤหัสถึงเสาร์
ใช่
ค่ะ
ออกพฤหัสถึงเสาร์พฤหัสศุกร์เสาร์เนาะเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานนะคะก็มาพบคุณหมอได้วันอาทิตย์แต่ว่าควรจองคิวเข้ามาก่อนใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ วันอาทิตย์ได้ค่ะ ถ้าวันอาทิตย์จะคนไข้เยอะหน่อยนึงเพราะว่าส่วนใหญ่คนไข้ก็จะสะดวกวันหยุดนะคะ
เยอะหน่อยนะคะ ใช่ๆโอเคงั้นก็ลองดูเนาะว่าสะดวกกันวันไหนแต่ว่าที่แน่ๆก็คือควรจองคิวล่วงหน้านัดหมายล่วงหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะจะได้ไม่รอนาน
โอเคแล้วก็มาตรงนัดนะคะเพื่อที่จะได้รับการตรวจที่รวดเร็วกลับบ้านไวนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็เรียกว่าเวลาสมควรแล้วนะคะโอ้โหวันนี้คุณหมอเนี่ยมาให้ทั้งความรู้โรคเบาหวานโรคไตแอบแทรกโรคไตเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเป็นอายุรแพทย์โรคไตด้วยนะคะแล้วก็ยังโปรโมทนะคะให้กับเราอีกนะคะในเรื่องของโปรแกรมตรวจสุขภาพต่างๆทั้งโปรแกรมตรวจสุขภาพ
ดีค่ะดี ค่ะ
All You Can Check แล้วก็โปรแกรมตรวจสุขภาพสำหรับวันนี้วันเดียว111นะคะวันที่11เดือน11ของเราแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะหมอจูนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยังไงถ้ามีประเด็นอะไรเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่อยากให้หมอจูนมาตอบเนี่ยขอเชิญมาอีกแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากค่ะ
ได้เลยเนาะโอเคแล้วก็ถ้าใครที่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็
ค่ะ
inbox เข้ามาหาทางแอดมินได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าแล้วก็หมอจูนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วติดตามกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปอยากฟังไลฟ์เรื่องหัวข้อไหนก็เสนอเรามากันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ฟังกันค่ะ
แล้วก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับโรคไตให้ไปถามที่เพจได้เลยนะคะ
ค่ะ เรื่องไตง่ายๆกับหมอจูนนะคะเรื่องไตง่ายๆนะคะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะติ๊กๆๆเรื่องไตง่ายๆกับหมอจูนนะคะ
ค่ะ ตั้งคำถามมาได้เลยแล้วจะได้หา
โอเค
ข้อมูลตอบให้เพราะว่าให้คิดคอนเทนต์แล้วสร้างขึ้นมาเขียนเองอ่ะ เป็นคน เรื่องนี้
คืออาจารย์รู้หมดทุกเรื่องแล้วใช่ไหมแต่ว่าอยากให้คนถาม
ไม่ ไม่ ค่ะอยากให้คนถามมากกว่าแบบนั้นถนัดกว่าค่ะ
อ่า ใช่นะคะโอเคเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนเนาะนะคะแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ